สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด และบริษัท Galaxy Boxing Promotion จำกัด ร่วมกับบริษัทธานินคอมมิวนิเคชั่นจำกัด นำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อชมการถ่ายทอดสดมวยโลกในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลก โดยมีการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลก ระหว่างเจ้าของตำแหน่งชาวไทย กับผู้ท้าชิงชาวโดมินิกัน เป็นคู่สำคัญของรายการในวันนี้นะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากมกรุงเทพธนบุรี และหมอเสงฉัตรชัยแสงสุริยฉัตร สำหรับคู่แรกที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นการชกทดสอบพลังกำปั้นของนักชกไทยมุ่งสู่แชมป์โลก กำหนดหกยก ระหว่าง นักมวยทางด้านมุมแดง น้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ เจ้าของแชมป์ เอ บี เอฟ รุ่นเวลเตอร์เวท Chalermpol Singh Wangcha และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์เช่นเดียวกัน รองแชมป์ชาวไทยเบอร์ดี้คิดดีดีไซน์ และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ เราชมการชกในยกแรกเลยครับ
ครับ Galaxy Boxing Promotion ร่วมกับธานินคอมมิวนิเคชั่นนะครับ นำแฟนๆมาที่เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับเขตทวีวัฒนาในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกนะครับ วันนี้เปิดหัวด้วยการอุ่นกำปั้นของ Chalermpol Singh Wangcha กำหนดไว้หกยกครับสู้กับนักมวย จาก ชาวไทยนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องครับของ Chalermpol Singh Wangcha นะครับดีกรีแชมป์ เอ บี เอฟ ในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์แต่วันนี้นี่ปล่อยพิกัดมาต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับเจอกับนักมวยไทยด้วยกันครับแม้แต่ว่าชื่อนี่อ่ะชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับเบอร์ดี้คิดดีดีไซน์นะครับ
อ่า
ดูแล้วรูปร่างนี่แหม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้คู่เอกนำรายการครับในศึก
ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกนี่เป็นคู่มวยที่แฟนมวยชาวไทยนี่ให้การรอคอยนะครับสแตมสิทธิ์หมอเสงนะครับแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี เอ ครับจะขึ้นชกล้างตากับกาเกโรเรบรอนนะครับ คู่ปรับเก่าชาวโดมินิกันครับหลังจากที่คู่นี้นี่เคยฟาดปากกันมาอย่างดุเดือดนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับก่อนที่สแตมจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนแล้วก็คว้าแชมป์เฉพาะกาลมาครองแต่ว่าล่าสุดนี่ทางสมาคมมวยโลกมีคำสั่งให้คู่นี้นี่มารีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็
ก็เลยต้องมาเจอกันอีกครั้งครับในไฟนี้
แฟนๆก็อย่าละสายตาไปจากช่อง เอส ดี หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ ก็เป็นคู่ที่แฟนๆกล่าวขานกันมากที่สุดในนาทีนี้ แล้วก็ข่าวสารนี่ค่อนข้างจะคึกคักแล้วความเคลื่อนไหวของสแตม
ครับ
อ่ะไปบนเดินสังเวียนก่อนนะครับ เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
วันนี้ผู้ให้การสนับสนุนหลัก
ก็เฉลิมพลนะครับก็ถือว่าเป็นมวยสร้างของทางคุณฤทธิ์
ครับ
สิงห์วังชาครับแต่เดิมนี่มีคิวจะไปชกที่ ประเทศจีนนะครับแต่ว่าก็โปรแกรมก็เลื่อนออกไปเนื่องจากคู่ชกนี่บาดเจ็บก็ทำให้ทางคุณนฤทธิ์นี่ก็จับคู่นี้มาลงโปรแกรมในวันนี้ครับก็แฟนๆก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือครับของเฉลิมพลก่อนที่จะ ขยับไปสู่ระดับนานาชาติครับก็น่าจะไปชกที่จีนครับใน เร็วๆนี้ครับสำหรับทางเฉลิมพล
ชื่อเล่นว่าเจ้าเอ็มนะครับ Chalermpol Singh Wangcha
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณท่านดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองครับดรกว้างรอบคอบดรจรินทร์สวนแก้วครับพลเอกวิชิตยาทิพย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
แล้วก็โปรโมเตอร์นิวัฒน์เหล่าสวนวัฒน์ก็ถือว่าเป็นคู่บารมีกันทั้งหมดนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับศึกนี้เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับคุณสุกิจเทพวรรณครับวันนี้มาปักหลักให้กำลังใจกับพวกเราอยู่
ครับผม ครับวันนี้ก็เป็นการจัดร่วมกันของ Galaxy Boxing Promotion กับทางอาเซียจ้านะครับ
ครับ
ธานินปิติธนสารสมบัติครับ
ก็มาร่วมด้วยนะครับเสียใจคุณธานินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเสียดำเติมศักดิ์
ครับ
ก็มีรายการวันที่สิบแปดมีนานะครับแฟนๆติดตามกัน
ก็วันนี้
ยกต้นๆคุณสุเดชครับ
ยังดูชั้นดูเชิงอยู่ครับทาง เฉลิมพลเองก็ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรหนักๆมากครับ
ดูว่าใครลายพร้อยกว่ากันครับ <laughs> คู่นี้แม่
ใกล้เคียงครับ
อ่านชื่อนี้ตกใจเลยนะครับแต่ว่าเป็นนักมวยไทยนะครับ
ครับ เบอร์ดี้นะครับคิดดีดีไซน์ แหมทีแรกนึกว่าฟิลิปปินส์แต่ว่าจริงๆเป็นคนไทย ก็เอาครับ
อาจารย์
อืม
ผู้ชี้ขาดบนเวทีใช้อาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์นะครับ
อืม
นี่ไปมาทั่วทุกมุมโลกแล้วครับรายนี้
ถือเป็นกรรมการเกรด เอ ของสมาคมมวยโลกครับเคยห้ามคู่สำคัญมาแล้วหลายคู่ครับหมดยกแรกครับ
กลับมาดูผลงานของทั้งคู่ครับยกแรกที่ผ่านมานะครับช้าๆชัดๆจาก เอส ดี หมายเลขยี่สิบแปดขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุกิจเทพวรรณครับคุณฉัตรชัยคุณนิพาแสงสุริยฉัตรไทยนครพัฒนายาธาตุน้ำขาวไทยนครบริษัทห้างขายยาตราใบห่อนะครับคุณอนันต์เดชอนันตชาติสยามโยโกะคุณพิชัยกิติที่ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขหุ้นเซลล์จำกัดอ่ะไปบนเวทีกันต่อครับคุณสุเดชครับ
ครับผม การชกอุ่นเครื่องครับของทางเฉลิมพลครับแชมป์ เอ บี เอฟ ในรุ่นเวลเตอร์เวทครับกับเบอร์ดี้คิดดีดีไซน์ครับนักชกไทยด้วยกัน ก็ยกสองดูว่าทางเฉลิมพลเริ่มที่จะขยับแล้วนะครับหลังจากที่ยกแรกนี่ปล่อยให้ทางเบอร์ดี้นี่เดินเข้าหาครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพียงเขียนชื่อข้อความวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ลงใน ฝาพับนะครับพร้อมชื่อ เบอร์โทรด้วยลายมือนะครับพับใส่ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งกล่องรับชิ้นส่วนมาที่ตามร้านค้าหรือว่าตู้ปน สิบห้านะครับปทจคลองจันทร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ครับโชคดีก็จะได้รับรถคันงามครับ Toyota Fortuner โทรศัพท์ Samsung แล้วก็สร้อยคอทองคำอีก หนึ่งพัน รางวัลครับคุณเดชครับ
ครับผมก็ลุ้น โชคกันได้นะครับเอาละครับเฉลิมพลครับเริ่มที่ขยับหนึ่งสองครับ เอาละครับแหมแต่ว่าทางเบอร์ดี้นี่ก็ไม่ยอมง่ายครับมียิงซ้ายโต้มาโอ้โหตัดลำตัวลูกนี้
โอ้โห แม่คู่นี้อย่าละสายตานะครับน้ำหนักเยอะๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปด มีโอกาสร่วงมีโอกาสหารลงโอ้ยเมาเลยครับแม่เบอร์ดี้
มืนครับมืนลูกนี้ ขวา ขวาตรงๆครับเข้าที่คาง
เป็นการชิงจังหวะจับจังหวะกันนะครับ ต้องขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับเจ้าของอุปกรณ์นวมทวินนี่ครับโอ้โหกะเอาตายเลยครับทางด้านเฉลิมพล
มาหนักๆเลยครับเฉลิม กะเช็คบิลแล้วนะครับยกนี้
อัดอั้นตันใจหรืออะไรหรือเปล่าโอ้ยโดนเหมือนกันครับซ้ายของเบอร์ดี้ตัดเข้าขั้วหัวใจของเฉลิมพล
ขอสั้นๆนะครับ เอาละครับนี่ครับฮุกซ้ายสองหมัดครับอัปเปอร์คัตขึ้นมา โอ้โหนี่ครับเบิร์นซ้ายไปสามหมัด
เสียงแน่นๆเลยครับทางด้านกับพลังกำปั้นของเฉลิมพล
โอ้โหขวามาอีกทีหนึ่ง เบอร์ดี้ครับยังไงครับโดนไปหลายชุดแล้วครับยกนี้ โอ้โหลูกนี้หันเลยครับ
โอ้โห จิ้มครับแม่พีระเขาสายกาแล็กซี่ยืนนั่งดูอยู่ด้วยนะครับขวัญใจชาวไทยตลอดกาลวันนี้มาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับสแตมด้วยนะครับ
ขวา ครับพยายามหาช่องโอ้โหเน้นตัดลำตัวครับอัปเปอร์คัตขึ้นครับ
โดนหนักๆแล้วครับทางด้านของเบอร์ดี้
ครับเฉลิมพลนี่จังหวะเร่งน่ากลัวครับ
ต่อยค่อนข้างจะคมครับเฉลิมพลแล้วก็ไม่พร่ำเพรื่อนะครับ
ใช่ครับ ออกแน่นมาก อืม ออกหมัดแน่นแล้วก็เป็นจังหวะเป็นสเต็ปครับ
ซ้ายต่างแรกนะครับหมัดหน้าแล้วตัดลำตัวแม่
โอ้โหนี่ครับ
หมดยกที่สองครับพักชมโฆษณาสวยๆครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
หมดยกสองครับ
กลับมาที่บรรยากาศสดๆนะครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกครับนี่ภาพช้าๆชัดๆยกที่ผ่านมาย้อนความทรงจำกับ เอส ดี ยี่สิบแปดนะครับ ขอบคุณคุณพิชัยกิติที่ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขหุ้นซิลจำกัดนะครับสมเกาหลีตังกวยจับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับทวินสเปเชียลคุณสุเทพเย็นสุขไทยเฮารังนกไทยครับ น้ำดื่มตารีเจนซี่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีร้านอาหารคำฝันซีฟู้ดคุณจุจินคุณเชิดชัยเอื้อบุญญานเสือสิบเอ็ดตัวครับรวมถึงเฟื่องทองสระบุรีครับมีรางวัลพิเศษมอบให้
เอาละครับเปิดฉากมายกสามนี่เฉลิมพลเร่งเครื่องแล้วนะครับแม้แต่จังหวะเมื่อสักครู่นี่ต่อยข้ามลูกข้ามดอกครับไปโดนต่ำกว่าเข็มขัดครับกรรมการ พินิจต้องเตือนนิดนึง นี่ครับจังหวะล้วงลำตัวนี่แหมเฉลิมพลนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่ออกหมัดสั้นๆได้คมมากครับ นี่ครับหมัดฮุกเนี่ย
โอ้โห แม่พอสวมเอ็ม
โอ้ยขวามา
หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วชื่อเล่นว่าชื่อ เอ็ม ด้วยครับ โชว์เลยครับวันนี้ ซ้ายเคาะซ้ายฮุกซ้ายตัดลำตัวครับ คงอัดอั้นตันใจมาครับคุณสุเดช
เลื่อนมาหลายไฟครับจริงๆต้องไปชกที่จีนแม่
แม่ดูครับ โอ้โหดูครับอ้าวอ้าวนี่เลยครับเรื่องของกำปั้นไม่มีรูครับ
อุ้ยโอ้โดนเหมือนกันมา ไปล้อเล่นไม่ได้ครับแม่
โดนเหมือนกันครับ โอ้โชคดีว่ากระโดงคางยังแข็งนะครับ ไม่นั้นถ้าร่วงแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟยุ่งเลยครับ รางวัลพิเศษมาแล้วครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาน็อกได้หนึ่งหมื่นบาทโอ้
อืม อ้าวครับแม่ โดนแล้วครับลำตัวลูกนี้
พอบอกว่ามีรางวัลพิเศษหนึ่งหมื่นมาเลยครับ นับเลยครับจายพินิจประหยัดทรัพย์
ช่วงกลางยกที่สามครับโดนไปหนึ่งนับครับเบอร์ดี้
โอ้โหดูหน้าตาดุดันแต่ว่าเวลายิ้มนี่น่ารักครับเจ้าเฉลิมพล
เอาละครับ
ชื่อเล่นว่าเอ็มด้วยนะครับอ้าวแล้วครับ
จะเช็คบิลหรือเปล่าครับโอ้โหตัดลำตัวเน้นๆครับโอ้โหเซตามหมัดเลยครับ พยายามจะบล็อกครับแต่บล็อกเหมือนจะไม่อยู่ครับแม่
กาดอย่าแตกนะครับทางด้านของเบอร์ดี้ บล็อกแน่นๆครับโอ้โหต่อยใส่ทั้งไหล่ครับ
เอาละครับ ต่อยใส่บล็อกเนี่ยครับ
แม่ตับไตไส้พุงนี่สะเทือนหมดแล้วครับทางด้านของเบอร์ดี้ เอาครับยังมีลูกสวนลูกโต้ครับคุณสุเดช
ยังสู้ยังสู้อยู่ครับไม่ยอมง่ายๆครับ เฉลิมพลครับจะเผด็จศึกได้หรือเปล่าครับยกนี้ เดินขู่นะครับตอนนี้ตัดลำตัวซ้ายขวาขึ้นบน
โอ้โหพับเวทีแล้วนะครับนาทีนี้
กลายเป็นกระสอบทรายไปแล้วนะครับตอนนี้เบอร์ดี้
นี่ถ้า นี่ถ้าไม่แทททูไม่สักยันต์นี่ไปแล้วครับ
ไม่เหนียว
นี่หัวใจยังเหนียวอยู่นะครับ โอ้โหจะต้องสวนบ้างครับเบอร์ดี้
เอาละครับ จะยังไงครับเฉลิมพลครับจะเร่งเครื่องอะไรหรือเปล่าครับขวามา ซ้ายตาม
โอ้โห ม้วนเดียวหรือเปล่าครับแม่บล็อกเกรงเอาไว้นะครับทางด้านของเบอร์ดี้กะจะสวนทีเดียวเหมือนกันครับ
โอ้โห ตับไตไส้พุงนี่ไปรวมมันอยู่เป็นก้อนเดียวกันแล้วเมื่อตอนนี้ ขว้างขวามาครับไม่ถูก
เอาครับ ยืดเยื้อก็ไม่แน่เหมือนกันครับคุณสุเดช
ใช่ครับมวยรุ่นใหญ่ๆนี่พลาด
ถ้าทรหดใช้ได้นะครับอ่ะ
พลาดทีเดียวนี่ร่วงได้เหมือนกันครับไปล้อเล่นไม่ได้ครับ
ครับ อาจจะเป็นพระเอกต้นๆครับแต่ว่าโดนสวนโครมเดียวนี่แม่จบข่าวช่องสามนะครับเดี๋ยวกลับมาครับพักสักครู่
เอาละครับ
กลับมาดูผลงานของทั้งคู่นะครับยกที่ผ่านมาดูจังหวะตัดลำตัวของเจ้าเอ็มครับเฉลิมพลสิงห์วังชา ยกที่ผ่านมานี่ได้นับไปเลยครับดูตัดชายโครงแล้วทิ้งขวาดอกนี้ครับ
ครับ
ต้องขอบคุณนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญยันครับเสือสิบเอ็ดตัวขอบคุณทิฟฟี่แผงสีเขียวนะครับปวดหัวเป็นไข้เลือกซาลาโอไปเลยครับแม
ครับผม่ แหมเปิดฉากมาแกเร่งเครื่องชุดเดียวไปเลยครับเฉลิมพลครับเช็คบิลด้วยฮุกขวาครับ
ก็อย่างว่าครับยกที่ผ่านมานี่โดนเยอะจริงๆนะครับ
เข้าที่ขมับครับ ครับ
โครมเดียวครับยังเมาอยู่เลยครับ
อืมก็เช็คบิลได้ครับ
โอ้ก็อยากจะปิดให้เกมให้สั้นที่สุดครับเฉลิมพล
ชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับช่วงต้นยกสี่
แม่มีภาพช้าหรือเปล่าครับทีมงาน
เดี๋ยวสักครู่ครับมาครับ
อ่ะดูเลยนะครับมาครับ
ทันใจ
รวดเร็วทันอกทันใจคุ้มค่าทุกอุ
นี่โอ้โห้นี่ครับ
ยคุณสุเดชครับ
ลูกนี้จุกอยู่ครับ
หูดับนะครับแล้วก็เติมคำว่าตับไหม้ไปด้วยครับ
อีกทีหนึ่ง
เต็มเต็มครับดูอีกมุมนะครับซ้ายแล้วก็ขวาครอสเข้าไปที่กกหูครับ
เจอเน้นๆไปสี่หมัด
นี่ชุดสองครับปังปังสูตรเดิมเลยครับ โอ้โหเด็ดขาดมากครับพลังกำปั้นของเฉลิมพลสิงห์วังชา
ไม่ไหวครับ
ขออนุญาตไปพักชมโฆษณาสวยๆอีกครั้งครับเดี๋ยวกลับมา มอบรางวัลพิเศษให้กับเฉลิมพลสิงห์วังชาครับ
นะครับนี่คือ ภาพรวมครับของทาง Chalermpol Singh Wangcha ครับ เอาชนะน็อกทางเบอร์ดี้คิดดีดีไซน์ครับได้ในยกที่สี่ครับ นี่เป็นจังหวะนับแปดก่อนครับในยกที่แล้วครับยกที่สามครับ ก่อนจะมาเช็คบิลครับในยกที่สี่ครับ ครับไป
ครับท่านผู้ชมครับ Chalermpol Singh Wangcha นะครับเจ้าของแชมป์ เอ บี เอฟ รุ่นเวลเตอร์เวทใช้เวลา ยี่สิบสอง วินาทีนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเบอร์ดี้คิดดีดีไซน์นักชกไทยด้วยกันไปในยกที่สี่นะครับก็เป็นความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับของนักชกชาวไทยกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ครับชูมือให้กับ Chalermpol Singh Wangcha นะครับ